วันนี้เป็นวันแรกที่แม่ปล่อยน้องๆเป็นรูปตัว L คือจะวิ่งยาว เนี่ยค่ะ วิ่งกันยาวเลย วิ่งกันสนุกสนาน วันนี้เป็นวันแรกที่แม่ปล่อยวิ่งกันยาว ปกติจะวิ่งได้แค่โซนหน้า พี่หลบฝน คืนความสุขให้น้องๆเรียบร้อย ลาเต้วิ่งเก่งมาก ลาเต้วิ่งเก่ง <laughs> เมื่อกี้เอามารุลง คือแม่อ้อมลง8ตัวลง9ตัวไม่ได้มารุลงมาปรากฏว่ามีปัญหาว่าสะบัดฉี่ใส่พี่โอ้โหแล้วก็ ไล่กัดตัวนู้นตัวนี้ด้วย ก็เลยต้องเอาขึ้นเลยเหลือแค่8ตัว เดือนหน้าว่าจะเอามารุไปทำหมันแล้วมารุไม่ไหว อะไรของต้าค่ะลูกอ๋อไอหวานขึ้นไปหวาน หวานขึ้นไปทำไมเนี่ยไปยุ่งที่ต้าทำไมหาหวานหวานน่ะเห็นไหมเห็นไหมกัดนินจาเห็นไหมปัดเนี้ยเถอะ ฟันก็ไม่ใช่ว่าจะมีคมสักเท่าไหร่นะร้ายเนี่ย เนี่ยปากก็เคี้ยวนะเนี่ยข้าวพี่ต้าเหลือปากก็เคี้ยวแต่ไปไล่กัดเขา ร้ายนะยายเนี่ยร้ายนะ ร้ายนะยายเนี่ย คิวไม่กล้าเข้าใกล้เลย <laughs> ทำไมล่ะลูกคิวคิวทำไมไม่กล้าเข้าใกล้ลูก ต้าหนีเข้าบ้านไปแล้ว ต้าไม่ชอบยุ่งกับใคร ลาเต้จะชอบมาก ถ้าเปิดแบบนี้ลาเต้จะชอบมากชอบวิ่ง ไกลๆ ลาเต้จะชอบวิ่งไกลๆไอหวาน กัดคิวอีกแล้วไง วันนี้เธอนะ กัดคิวอีกแล้วเหรอ วันนี้เถอะเดี๋ยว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 เถอะ คิวไปทางนู้นลูกไปคิวครับคิวไปทางนู้นลูกไปเดี๋ยวแม่ตีไอหวานให้ลูกไปลูกไป เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวเธอนะไอหวานนะ เตะ โอ้โหอ้วนมันวิ่งเก่งมากเลยตัวไอ้อ้วนมันวิ่งนั่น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  ต้าก็คอยหนีไปสิ ดูต่ายแม่ล้มเลยลูกใครทำต่ายแม่ล้มเนี่ย เนี่ยใครทำต่ายแม่ล้มเหรอเต้ใครทำต่ายแม่ล้มครับใครทำต่ายแม่ล้มครับเต้เต้ เต้ครับใครทำต่ายแม่ล้มครับเต้ สุดหล่อของแม่เมื่อคืนนี้พาไปโรงพยาบาลมาตาเจ็บตาอักเสบเพราะว่าตาเป็นแผลข้างในอ่ะ แล้วทีเนี้ยก็คือหมอจะขูดตาแต่แม่อ้อมไม่ให้ขูดสงสารลูกมันจะเจ็บ มันจะอักเสบหลายวันเลยอ่ะ ก็เลยไม่ขูด ใช้ลงทดลองหยอดดูก่อนถ้าหยอดอยู่แล้วได้ผลก็ เอาอีกแล้ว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 กัดคิ้วอีกแล้วปัดเย็ดเถอะนะ กัดคิ้วอีกแล้วนะ เต้ก็เดินไปกินไป ตาจ๋า ตาจ๋าสุดหล่อ สุดหล่อของแม่ครับ ตาจ๋า สุดหล่อของแม่ครับ เนี่ยคิวต้องคอยหนีไอ้หวาน หนีนะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะตีให้เลยนะ กัดคิวนะเดี๋ยวเธอนะ วิ่งไปกินไป ม้าไม่ขูดถังลูกไม่เอาม้าหนีไปลูกไม่ขูดถังนะครับ ยูริ ยูริ ไม่อุ๊ยไม่กินไปเลยนะห้ามกินเด็ดขาดยูริ เต้เต้ ข้าวของแฟนต้าเหลือแฟนต้าจะกินข้าวไม่ค่อยเก่ง หวานคอไอหวานมันเลยแหละ แสบแล้วหมูหวานเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเดียวในบ้านนะ แสบแสบ เจ๋งทำไมเจ๋งไม่รู้จักดูล่ะลูกทำไมเจ๋งไม่กินลูกฮะ ลาเต้มีความสุขมากกับการที่ปล่อยที่กว้างๆ เจ๋งโดดดึงดังดึงดังเจ๋งเอ้ย เจ๋ง ยูริเริ่มผัดขนเป็นหนุ่มแล้วเริ่มผัดขน คิวเอาแวะดูสิลูกแวะดูสิครับ คิวไม่แวะดูละลูกอย่านะไอหวานนะอย่ากัดคิวนะ ตีเลยนะเดี๋ยวเถอะ เจ๋งพี่เต้กินตั้งหลายเม็ดล่ะทำไมเจ๋งไม่รู้จักดูเนี่ยปะโถ ดูสิลูกว่ามันมีอะไรกินเนี่ย วิ่งผ่านถ้วยเฉยซะงั้น เนี่ยหล่อมากเลย ธามะเนี่ยหล่อมาก นะ ธามะตาสองข้างจะไม่เหมือนกันอีกข้างหนึ่งจะเศร้าๆอีกข้างหนึ่งจะขี้โกง เขาจะสนิทกันกับอีคิวอีคิวทำไมชัยชอบทำคิวแม่นะเต๊เต๊ เดี๋ยวแม่นั่งลงดิแม่นั่งลงดิใครจะมาหาแม่ แม่นั่งลงแม่นั่งลงดูดิใครจะมาหาแม่ ดูดิใครจะมาขึ้นตักแม่ แม่นั่งลงดูดิใครจะมาขึ้นตักแม่ เต๊ เต๊ นะ เต๊ คิว คิวหาแม่ไหมลูกโอ้คิวหาแม่ไหมลูก เต้ นาเต้ นาเต้หาแม่ไหมครับ เต้หาแม่ไหมครับ หาแม่ไหมลูก คิวโอ้คิวมาหาแม่เหรอลูกเหรอคิว คิวมาหาแม่เหรอครับ คิวหาแม่คิวก็มาอยู่ตรงนี้สิลูกลาเต้ตาเจ็บมากเลย เกาะแม่ตลอดเลยอีคิว จ้า ทำไมลูก จ้าครับ นินจาครับ มาแล้วตัวแสบเยยูริอย่ามาสะบัดฉี่ใส่แม่นะตียูริเลยนะแม่ตียูรินะ แม่ตียูรินะถ้าสะบัดฉี่ใส่แม่แม่ตียูรินะตีนะแม่บอกก่อนเลยนะ ประตูเปิด ยูริตั้งแต่ทำหมันมาไม่ค่อย มีปัญหาเท่าไหร่ ไม่ค่อยดื้อ นินจาก็จะแบบไม่ค่อยยุ่งกับใครเลยเพราะกลัว เขา เอา เต้วิ่งเก่งมากเลย ตาข้างนี้เห็นแต่อีกข้างหนึ่งปิดอ่ะ คิวอยู่ไหนเนี่ยลูก คิวแม่อยู่ไหน คิวโอ้ยตายแล้วลูกเอ้ยตัวเล็กของแม่โอ้ยตาย น่าสงสารคิวแม่นะครับ น่าสงสารคิวแม่จริงๆเลยโอ้ยน่าสงสารอีคิวแม่โอ้ยลูก น่าสงสารคิวแม่เนาะ น่าสงสาร ตัวเล็ก โดนเขารังแก นะลูก เกาะแม่มาอยู่แม่ไหม คิวอยู่แม่ไหมลูก วิ่งลูกวิ่งเล่นไป สงสารคิวจัง นี่ทำไมมันเป็นตาแดงๆอ่ะแม่ไม่เข้าใจอ๋อไฟมันเปิด ว่าทำไมตาลูกแดงๆไปจิ้มถูกไฟเข้าเลยเห็นตาแดงๆเลยเดี๋ยวลูกแม่ก็ไม่หลอกกันพอดีนะคิวเนาะ มาครับ คิวไม่ห่างแม่เลย ตัวร้ายนี่ นางตัวร้ายเนี่ยนางตัวร้าย แก่ที่สุดร้ายที่สุด แก่ที่สุดแล้วร้ายที่สุด ฮะ ยายหวานนี่เดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวเธอนะ คิวคิว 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 คิวคิวครับ คิวคิว3 ขวบแล้วนะคะแต่ตัวนิดเดียว อยู่กระโดดขึ้นมาขึ้นบนตัวแม่ซะงั้น คิวมาลูกกลัวเขาเหรอลูกอะเล่นกับเขาไม่ได้เนาะ ทามะกับยูริทำไมเล่นกันได้วันนี้ ฮะคิวคิวครับ คิวครับ3 ขวบแล้วตัวเท่ามดลูกตัวนิดเดียวเอง3 ขวบ เล่นไปกินไปเล่นไปกินไปร้ายนะไอหมูหวานเนี่ยมันร้ายมาก ร้ายมาก คิวลงไปลูกไปคิวลงไปวิ่งเดี๋ยวแม่ไปจัดการให้ลูกไป คิววิ่งดีๆลูกคิววิ่งดีๆลูกอย่านะอย่านะ อย่านะอย่า ปาดเดี๋ยวเถอะปาดเดี๋ยวเถอะนะ ฟันไม่มีหรอก ฟันน่ะทู่ยังกับอะไรดี ชอบไปแงบเขาให้เขาตกใจจริงๆนะกัดไม่เข้าหรอกค่ะเพราะว่าฟันไม่มี <laughs> คือฟันทื่อ หมูหวานแล้วก็ทามะ แล้วก็ ยูริ จะเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะคือ ND แต่ว่าเขาจะไม่ใช่ ND แท้ค่ะ ND ผสม จะไม่ใช่ ND ถ้า ND แท้ๆจะแพงมากตัวหนึ่งบางทีเป็นหมื่นเลยแต่หูก็คือจะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งอันนี้เขาจะเป็น ND ผสม คือเขาเรียกว่าเกรดเลี้ยงเล่นนะคะ ยูริ ไหมคะ ว่าหมูหวานตาตัวแสบเนี่ยขานางจะแปรออกมาข้างหนึ่งนางจริงๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเข้าไปเห็นไหมจริงๆนางน่าสงสารนะแต่นาง <laughs> ขานางจะแปรข้างหนึ่งเนี่ยข้างนี้น่าสงสารมาก จริงนางน่าสงสาร แต่นางก็ร้ายอีคิวเนี่ยเป็นหูตกแท้นะคะเป็นฮอลแลนด์ลอบแท้คือตัวจะเล็กมากแต่ของพี่เต้นี่ก็ทรงเขาจะค่อนข้างสวย พี่เต้จะทรงสวยหน่อยนึงแล้วก็ก๊วยเจ๋งค่ะวันนี้แม่ไม่ได้ลงคุณชายหลบนะคะ วันนี้แม่ลงแต่น้องๆที่วิ่งเล่นกันนะคะ แม่ไม่ได้ลงคุณชายหลบนะคะ ชายหลบหลับอยู่หลังบ้านค่ะ ก็เลย ปล่อยให้น้องๆวิ่งกัน ยาวค่ะ จากหน้าบ้านไปหลังบ้านนู่นนะคะยาวค่ะ แล้วแต่ใครจะวิ่งไหวค่ะ ลมเย็นวันนี้อากาศดีอ่ะลมมันเย็นแม่อ้อมก็เลยปล่อยน้องๆได้ไม่งั้นแม่อ้อมจะไม่กล้าปล่อย มันร้อนมากๆก็เราก็ไม่ไหวนี่อากาศดี เอาพี่เจ๋งแล้วพี่เจ๋งไปขัดเกาหลังน้องทำไมเนี่ยลูกฮะ ฮะเจ๋ง เจ๋งไปเกายูริทำไมล่ะลูกฮะ เออ ทำไมเจ๋งไม่เห็นกัดมะเลยวันนี้ลูก วันนี้พี่เจ๋งใจดีเนาะพี่เจ๋งอารมณ์ดีอ่ะพี่เจ๋งไม่กัดใครเลย เออ วันนี้พี่ก็เจ๋งอารมณ์ดี มันจะมีอยู่4ตัวค่ะรวมมารุด้วยแต่มารุไม่ไหวเลย เล่นกับใครก็ไม่ได้ลงมานี่สะบัดฉี่กระจายเลยแล้วก็แบบ มีเรื่องเลยอ่ะมีเรื่องเลยอ่ะ อยู่ไม่ได้ จะต้องปล่อยทีหลังจนกว่าพี่จะเหนื่อยแล้วแม่อ้อมก็ถึงจะปล่อยมารุทีหลัง ทำมันเมื่อไหร่หวังว่าคงจะอยู่กับพี่ๆเขาได้ ทามะนี่จะจับค่อนข้างยากจะไม่ค่อยให้จับเล่น จะห่วงตัวมาก ทำไมล่ะลูกจ้า จามานั่งปุ๊กลุกทำไมตรงนี้ล่ะลูกฮะ ฮะนินจานั่งทำไมปุ๊กลุกอย่างนี้ล่ะลูกฮะ ทำไมอะครับ ฮะ ทำไมอะลูกฮะ ทำไมอะลูกจาทำไมครับฮะ จะกลัวอะไรลูกจะกลัวใคร <laughs> ตัวก็ใหญ่ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลยนะ ตัวใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลย แต่กลัวพี่ ตัวเองก็ตัวเบ้อเร่อเลยนะไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆนะ วิ่งเร็วด้วย จ้า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเหอะ แม่ต้องมากวาดเก็บกวาดอย่างแบบ ไอ้นี่เลยอะ กระจายเต็มไปหมด แต่ว่าอึตายมันไม่เป็นอะไรค่ะเพราะว่าอึตายมันมีแต่หญ้า เอาคิวหนีคิวหนีใครล่ะลูก เป็นไงคุณนาย เหนื่อยเหรอเหนื่อย เหนื่อยเหรอฮะเหนื่อยเหรอฮะเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอวิ่งเหนื่อยลูกยายเหยินนี่ดูขาแปะมาข้างหนึ่ง นี่ดิ นี่ดิหาแม่ดิ หาแม่ดิ มาหาแม่ดิ ตัวร้ายนี่ดูคิวหาแม่ตลอดเลยลูกคิว ตัวร้ายมาดิหาแม่ดิหวานหวาน หาแม่ดิหวาน มาเร็ว มา ตัวร้าย มันเขี้ยวมัน เขี้ยวมันตัวร้ายเนี่ยตัวร้ายเนี่ยมาให้แม่หอมดิ มา หนีไปไหนล่ะ เต้ไม่ไหวแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้วเหรอ ใครเหนื่อยแม่เอาขึ้นนะแม่เอามารุมาลงมานะลูก มารุมันยิ่งอยากจะลงอยู่ด้วยน่าสงสารเล่นกับใครก็ไม่ได้ คู่นี้ไปไหนก็อยู่ใกล้ๆกันตลอดอีคิวกับธรรมะ เริ่มเหยินแล้วค่ะนี่ เริ่มแล้วเริ่มเหยินแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้า แม่ต้องพาไปตัดแล้วเนี่ย คุณนายหมูหวานเนี่ยตัวแสบแม่บอกแล้วกัดใครไม่เข้าหรอกค่ะดูฟันทีคะทู่จะตาย ฟันทู่มาก ร้ายเนี่ยยายเนี่ยร้ายแก่ยิ่งแก่ยิ่งร้ายยิ่งแก่ยิ่งร้ายอ่ะฮะยายหวานเนี่ย หึ หึ ยิ่งแก่ยิ่งร้ายยายหวานเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เอา เริ่มเหนื่อยกันแล้ว ลาเต้นอนแล้วลาเต้กับกล้วยเจ๋งไม่เอาแล้ว ไหวไหม ยูริไหวไหมยูริ ไหวไหมลูก ดูหูดูหูดูหู ได้ยินเสียงคนอื่น ดูหูดูหู เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยทรงเริ่มจะเป็นหนุ่มแล้วยูริ เป็นหนุ่มแล้วจะหล่อเหมือนพี่มะไหมเนี่ย เนี่ยเหลือตั้งเยอะตั้งแยะลูกไม่มีใครกินเลยเนี่ยฮะ ไม่ไหวแล้วคู่นี้เข้าบ้านไปเต้ปะ เมื่อกี้คึกเหลือเกิน รักพี่ เล่นกับใครเขาไม่ได้คือ มารุมันลักษณะของมารุมันจะเหมือนกระต่ายป่าค่ะประมาณว่าจริงๆเขาเป็น ND นะ ND ก็คือไม่แท้เหมือนเดิม คือเป็นเกรดเลี้ยงเล่นเพราะว่าแม่อ้อมคงไม่มีตังค์ไปซื้อเกรดแพงๆ ทีเนี้ยเขาจะเหมือนกระต่ายป่ามากคือเขาจะเพรียวแล้วก็แบบ
กระต่ายน่ารัก
เขาจะเพรียวอะค่ะ จะเพรียวมากแล้วก็ เนี่ย สะบัดฉี่เมื่อกี้กระจายข้างฝาบ้านแม่เนี่ยเต็มเลยเนี่ย สงสารก็สงสารนะไม่มีเพื่อน มารู้เอ้ย มารู้แม่ยังไม่ค่อยอยากจะอุ้มเลยเวลาอุ้มแล้วชอบหันหน้าแบบคอยแต่จะกัดไง หันหน้าเอาละเอาละแป๊บนึงจะกัดจะกัดแล้วต้องคอยระวัง ตัวนี้แหละค่ะที่กัดมือแม่ คุณย่าดูเอาแล้วกันเนี่ยนอนกินขนมอ๋อเอาขนมมาวางก็ไม่รู้ เนี่ยนอนแล้วก็กินขนม เอาสิคะ เอาสิคะดู เป็นไงคะ เสียหลบนอนกินค่ะไม่ลุกค่ะ แม่ขังไว้ก่อน หมูน้อยในกรงทอง